นายแพทย์ทวีรัตน์ ศรีกุลวงศ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอาสาฉุกเฉินทางด้านการแพทย์ รุ่นที่ 3 ประจำปี 2565 ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ภายในจังหวัดอุดรธานี มีผู้ป่วยและอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันทุกชั่วโมง ทุกพื้นที่แต่ละอำเภอทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งการออกไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุล่าช้า อาจนำมาสู่ความสูญเสียได้ ดังนั้นทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเล็งเห็นถึงผลเสียที่เกิดขึ้น จึงได้จัดโครงการนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพอาสา ให้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ในการเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินทางด้านการแพทย์ เพื่อให้มีหน่วยกู้ชีพที่มีคุณภาพ ครอบคลุมทุกพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้เกิดการพัฒนาทุกระดับทั้งครูผู้สอนและ EMR ในการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินช่วงการระบาดของโรคโควิด-19 และพัฒนาการสู่เป็นชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษ Special COVID-19 Operation Team โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอุดรธานี กำหนดฝึกอบรมระหว่างวันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2565 รวมระยะเวลา 5 วันค่ะ
กดหน้าผาก เชยคาง 45 องศา สูดหายใจ1 วิเป่ายาวๆสูดหายใจ1 วิเป่ายาวๆโอเค คนที่3เร็วๆๆวีบอวีบอ